หรือที่เราไม่ผอมสักทีเพราะจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราไม่สมดุลไอ้ยะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินว่าลำไส้เนี่ยเป็นสมองชิ้นที่ 2 ของร่างกายใช่ไหมคะ เป็นเพราะว่าลำไส้อ่ะมันมีความซับซ้อนของระบบประสาทในระดับเดียวกันกับสมองเลย และทุกคนรู้ไหมคะว่าถึงแม้ว่าลำไส้อ่ะจะถูกตัดขาดจากการทำงานของสมองเนี่ย มันก็ยังสามารถทำงานของมันได้เป็นอิสระนะคะ เพราะมันมีระบบประสาทควบคุมตัวมันเองด้วยนะ แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่มันอยู่ในลำไส้อ่ะก็คือพวกประชากรจุลินทรีย์ คือจุลินทรีย์ภายในร่างกายอะค่ะ 99% น่ะไปอาศัยอยู่ในลำไส้ แล้วจริงๆแล้วตัวเราเองอ่ะเป็นจุลินทรีย์มากกว่าเป็นตัวเองนะคะ คือเพื่อนๆรู้ไหมในร่างกายของเราอ่ะประกอบไปด้วยเซลล์ประมาณ 50-60 ล้านล้านเซลล์ใช่ไหมคะ แต่ว่าจุลินทรีย์ทั้งหมดที่อยู่ภายในร่างกายของเราอ่ะมีทั้งหมดประมาณ 100 ล้านล้านเซลล์ คือ 90% ของตัวเราอ่ะเป็นจุลินทรีย์ เหลือเพียงแค่ 10% เท่านั้นนะคะที่มันเป็นตัวเซลล์ของเราเองอ่ะ ดังนั้นเรามีแนวโน้มจะเป็นจุลินทรีย์มากกว่าเป็นตัวเอง นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับพูดเลยนะคะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญชิ้นหนึ่งเลยนะ คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือว่าใหญ่เนี่ยนะต้องการความช่วยเหลือจากสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างน้อยหนึ่งชนิด และมันก็ตอบแทนสิ่งมีชีวิตนั้นนะด้วยการที่ให้พวกเราอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ อย่างพวกเราอะค่ะอยู่ร่วมกันกับจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราตอบแทนจุลินทรีย์ด้วยอาหารที่เรากิน อะไรที่เพื่อนๆกินน่ะมันจะส่งต่อไปให้จุลินทรีย์ในลำไส้ได้กินต่อ แล้วทีเนี้ยจุลินทรีย์ในลำไส้อะจะตอบแทนเราด้วยการผลิตสารต่างๆ มากมาย ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารที่เป็นเส้นใยไฟเบอร์ พืชผักผลไม้เนี่ยมันก็จะตอบแทนเราด้วยสารที่มีคุณประโยชน์ มันจะเอื้อกับการทำงานของสมอง การทำงานของภูมิต้านทาน และการทำงานของระบบเผาผลาญที่เป็นปกติของเราด้วยค่ะ อย่างเรื่องของการทำงานของสมองเนี่ยสมมติเรามีพวกจุลินทรีย์ตัวดีเนาะเช่นพวกตระกูลแลคโตบาซิลัสบิฟิโดแบคทีเรียมพวกนี้ค่ะมันจะช่วยกระตุ้นการผลิตโปรตีน BDNF ซึ่งเจ้าตัวนี้จะทำให้สมองของเราอะคุยกันอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้จะดีขึ้น การจดจำจะดีขึ้น แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ มันยังเกี่ยวข้องกับความสงบด้วยไม่วิตกจริต เพราะมันกระตุ้นการผลิตกาบาและมันยังเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เราไม่เป็นโรคซึมเศร้าด้วย เพราะมันช่วยเพิ่มการผลิตเซโรโทนินในสมอง ซึ่งเซโรโทนินอะถ้ามีอะเพื่อนๆจะไม่ซึมเศร้าไม่หดหู่ ดังนั้นนะคะ การที่เรามีจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้เห็นไหมคะว่าสมองเราก็จะดีอารมณ์ของเราก็จะดีตามไปด้วย ทีนี้มันไม่ใช่แค่การทำงานของสมองเราอย่างเดียวนะคะ แม้แต่ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพวกจุลินทรีย์ด้วยนะ คือทุกคนรู้ไหมว่าภูมิคุ้มกันกว่า 70% เนี้ยอยู่ในลำไส้ แล้วไอ้เจ้าพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เนี่ยนะคะ มันมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของภูมิคุ้มกันด้วยนะ แล้วก็สอนงานให้พวกภูมิคุ้มกันของเราด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะพวกมันคุยกันนะคะผ่านสิ่งที่เรียกกันว่า microbiota immune axis คือถ้าสมมติเพื่อนๆอ่ะมีจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในลำไส้เนาะมันจะผลิตสิ่งที่เรียกกันว่า short chain fatty acids ออกมา ทีเนี้ย short chain fatty acids เนี่ยมันยังไปกระตุ้นให้เกิดการผลิต type 1 interferon ด้วย คือ type 1 interferon เนี่ยยาดาบอกเลยว่าสำคัญมากนะคะ ในระบบที่จะแบบต่อต้านไม่ให้เชื้อโรคมันแพร่กระจายตัว โดยเฉพาะไวรัส สมมติโคโรนาไวรัสมันลอยลงมา แล้วมันก็เข้ามาภายในเซลล์ของเราไม่ว่าจะเป็นเซลล์เยื่อบุโพรงจมูกก็ได้สมมติลงมาแล้วเตรียมแบ่งตัวสร้างลูกสร้างหลาน ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเซลล์ของเราเนี้ยโดนกระตุ้นให้ผลิตไอสิ่งที่เรียกกันว่า type 1 interferon ออกมาเนี้ยมันจะแพร่กระจายแล้วมันจะไปบอกเซลล์ข้างๆว่าคุณพระติดไวรัสแล้วทีนี้พอเซลล์ข้างๆได้รับสัญญาณ type 1 interferon ปุ๊บอะค่ะเซลล์ข้างๆเนี้ยก็จะเตรียมผลิตเหมือนกับแบบเป็นอาวุธอะเอาไว้ฟันรหัสพันธุกรรม คือเอาไว้ฟันเพื่อไม่ให้โคโรนาไวรัสมันแบ่งตัวได้อะและไม่ใช่แค่นั้น มันยังไปบอกให้ภูมิต้านทานตัวเก่งอะ active เพิ่มมากขึ้น ตัวเก่งยาดาเรียกว่าพวก T cell B cell อะค่ะ ประมาณว่าเฮ้ยผลิตกระสุนที่มันยิงโคโรนาไวรัสโดยเฉพาะให้หน่อย พวกนี้มันจะถูกกระตุ้นให้ทำงานตอบสนองรวดเร็วว่องไวมากยิ่งขึ้น จากการที่เราเนี้ยเริ่มต้นจากการเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ค่ะเพื่อนๆ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ พวกจุลินทรีย์ตัวดีอ่ะมันยังคอยยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกตัวไม่ดีด้วยนะ คือมันจะผลิตสาร bacteriocin ออกมา คือประมาณว่าไอ้พวกตัวไม่ดีเอ็งอย่ามาโตนะเว้ยเฮ้ย เพราะว่าถ้าสมมติว่าตัวดีมันมีน้อย แล้วตัวไม่ดีมันมีเยอะเนี่ยลำไส้เพื่อนๆจะไม่แข็งแรง มันจะมีสารที่เรียกว่า short chain fatty acids น้อยลง ทีนี้พอ short chain fatty acids มันน้อยลงปุ๊บเนี่ยลำไส้มันจะเริ่มไม่ค่อยแข็งแรงคำว่าไม่แข็งแรงก็คือว่าจากที่มันเคยยืนชิดกันนะคะมันก็จะเริ่มจะแยกตัวแหกออกจากกันใช่ไหมพอมันแยกตัวแล้วมันแหกออกจากกันปุ๊บเนี่ยประกอบกับตอนนั้นน่ะตัวไม่ดีมันเจริญเติบโตมันกำเริบเสบสาร เพราะว่าตัวดีมันน้อยไงทีเนี้ยถ้าตัวไม่ดีมันกำเริบเสบสารอ่ะมันจะมีพวกแบคทีเรียแกรมลบอะนะมันจะมีพิษที่เปลือกของมัน เรียกว่าพิษ endotoxin ถ้าสมมติว่าตอนนี้ลำไส้ของเราไม่แข็งแรงแล้วมันไม่ยืนชิดกันอีกต่อไปแล้ว มันแยกตัวมันแหกตัวออกจากกันแล้วเขาเรียกว่าลำไส้รั่วใช่ไหมคะไอพิษที่มาจากเปลือกของพวกแบคทีเรียตัวไม่ดีเหล่านี้มันจะหลุดผ่านจากลำไส้ลงไป เข้าไปในกระแสเลือด แต่ที่แรกที่มันเข้าไปนะคะ คือเข้าไปที่ตับก่อน แล้วทีเนี้ยตับของเราอ่ะมันจะมีเซลล์ที่เป็นแบบเหมือนกับตัวกินอ่ะที่มันปกป้องเอาไว้อะค่ะเพื่อแบบเฮ้ยมีสิ่งแปลกปลอมมาพวกเรากำจัดเว้ยกำจัดเรียกว่า Kupffer cell ในระหว่างที่มันกำจัดสิ่งแปลกปลอมอ่ะมันก็จะหลั่งสารอักเสบออกมาทำให้มันเกิดการอักเสบในระบบเลือดค่ะและไอ้เจ้าพิษที่มาจากแบคทีเรียตัวไม่ดีอ่ะมันก็ยังซ่านเข้าไปในเลือดของเราด้วย ทีเนี้ยมันจะไม่ใช่อักเสบแค่ตับ มันจะอักเสบไปยังระบบอื่นๆของร่างกาย อักเสบไปที่เซลล์กล้ามเนื้อ อักเสบไปที่เซลล์ไขมัน ภาวะนี้เขาเรียกกันว่า metabolic endotoxemia แล้วทุกคนรู้ไหมไอการอักเสบที่เซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ตับเซลล์ไขมันอะไรที่ยาดาว่าเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดการดื้อต่อฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกกันว่าฮอร์โมนอินซูลิน ทีเนี้ยหน้าที่ของฮอร์โมนอินซูลินน่ะคือพาน้ำตาลจากเลือดลงไปภายในเซลล์ ถ้าสมมติว่าเซลล์ดื้อต่ออินซูลิน เช่นเซลล์กล้ามเนื้อดื้อต่ออินซูลิน กล้ามเนื้อจะไม่มีความสามารถในการรับน้ำตาลจากเลือดเข้ามาภายในเซลล์ ความหมายก็คือว่าเพื่อนๆจะเผาผลาญน้ำตาลไม่ได้ เพื่อนๆจะมีปัญหากับการกินอะไรที่เป็นคาร์โบไฮเดรต เพราะมันเริ่มมาจากลำไส้นะคะเนี่ย คือมันเริ่มมาจากการที่เรามีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีในลำไส้ เซลล์กล้ามเนื้อเมื่อดูดน้ำตาลเข้าไปใช้ไม่ได้ มันก็ทำให้น้ำตาลลอยค้างในเลือด และพอน้ำตาลลอยค้างในเลือดปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องถูกหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเพิ่มเพื่อมาจัดการน้ำตาล เมื่อฮอร์โมนอินซูลินออกมาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพื่อมาจัดการน้ำตาลเนี่ย มันจะกระตุ้นให้เกิดการเก็บสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม กลายเป็นว่าเพื่อนๆจะเริ่มอ้วนขึ้นจากการมีจุลินทรีย์ตัวไม่ดีในลำไส้ ทีนี้เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าอะไรกันน้าที่ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเสียสมดุลเกิดภาวะ dysbiosis คือมันก็จะมีตั้งแต่อารมณ์เนาะการออกกำลังกายแล้วก็อาหารนะคะ เริ่มจากอารมณ์ก่อนนะคะ อารมณ์ก็คือความเครียดในระดับเรื้อรัง คือถ้ามันชั่วคราวเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าความเครียดมันเรื้อรังต่อเนื่องยาวนานเนี้ยมันจะส่งผลให้เกิดภาวะจุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล แล้วก็อันต่อมานะคะ คือออกกำลังกายแบบหนักแล้วก็หักโหมมากเกินไป มันจะก่อให้เกิดสารอักเสบเยอะมากเกินไปนะคะ พวกไซโตไคน์ต่างๆเนี้ยมันเหมือนเกิดไฟชีรนักคีอ่ะเป็นไฟชราในการแพทย์แผนไทยอะค่ะ ก็ระวังเรื่องการออกกำลังกายที่หนักเกินไป อันสุดท้ายนะเป็นเรื่องของอาหารนะ เรื่องของอาหารเนี่ยมีหลายอย่างที่ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุลนะคะ นั่นก็คืออาหารหวานมันเค็ม อันนี้เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในอาหาร junk food มีอยู่แล้วในอาหาร processed food ดังนั้นอาหารหวานมันเค็มทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุล แอลกอฮอล์ก็ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เสียสมดุลนะคะ เนื้อแดงก็เกี่ยวข้องนะ อันสุดท้ายคือยาปฏิชีวนะ ซึ่งเพื่อนๆต้องระวังตรงนี้เพราะว่าในปัจจุบันนี้อุตสาหกรรมที่เลี้ยงเนื้อสัตว์อะค่ะเขาใช้ยาปฏิชีวนะผสมลงไปในอาหารเนาะส่วนอาหารเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการเอื้อกับการเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดี เพิ่มประชากรจุลินทรีย์ตัวดีของเราเนี่ยก็คืออาหารที่มีเส้นใยไฟเบอร์ ก็คือพืชผักและผลไม้นะคะ เป็นเพราะว่าผักเนี่ยมันก็มีอินูลินเนาะมีไฟเบอร์ประเภทละลายน้ำได้ ผลไม้ก็มีฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์พวกนี้จะเป็นพรีไบโอติกส์คืออาหารของจุลินทรีย์ตัวดีนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าจะกินเป็นลักษณะว่าจุลินทรีย์ตัวดีเข้าไปเลยก็มีเหมือนกันก็คือพวกของหมักต่างๆ อย่างเช่นโยเกิร์ต นัตโตะ กิมจิ เทมเป้ ผักดองนะคะ แล้วก็คอมพูชาก็ได้ค่ะ ทีนี้วันนี้พูดถึงคอมพูชาแล้ว เราก็มีคอมพูชาตั้งอยู่ข้างๆ มีใครสังเกตไหมคะเนี่ยโอ้โหหามาตั้งแต่เริ่มต้นคลิป คืออันนี้เป็นคอมพูชาที่ผสมกับเคอร์คูมินนะคะ เคอร์คูมินก็คือสารที่อยู่ใน turmeric เนาะ อยู่ในขมิ้นชันนะคะ ซึ่งช่วยต่อต้านการอักเสบ คือขอเล่าก่อนนิดนึงค่ะเพื่อนๆ คือคอมพูชาเนี้ยเป็นการเอาชามาหมักเนาะ แล้วก็มาหมักกับน้ำตาล แล้วก็แบคทีเรียหรือว่ายีสต์ ไอแบคทีเรียหรือว่ายีสต์ที่เราเรียกกันว่า SCOBY อะค่ะเพื่อนๆ แล้วเวลาที่เราเอาชาพวกนี้มาหมักเนี่ย มันจะได้สารสำคัญต่างๆ มากมาย ก็คืออันดับแรกเลยสารต้านอนุมูลอิสระที่มาจากชา พวก tea polyphenol ต่างๆ พวกนี้ค่ะ แล้วมันก็ยังจะได้เส้นใยไฟเบอร์ด้วยนะ ดังนั้นคอมบูชาเนี้ยมันจะมีทั้งอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ และจุลินทรีย์ตัวดีควบคู่กันอยู่ในตัวมันเอง นอกจากนั้นนะคะ เรายังได้ผลิตภัณฑ์เช่นพวกวิตามิน B หลายชนิดเลยนะ ระบบเผาผลาญภายในร่างกายของเราเนี่ยต้องการวิตามิน B เป็นองค์ประกอบร่วมด้วย แต่ทีเนี้ยการหมักคอมพูชาเนี่ยมันจะได้อะไรที่เป็นเอทานอลหรือว่าเป็นแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ทีนี้แบรนด์ My Kombucha เนี่ยก็เลยควบคุมการผลิต ดังนั้นเขาจะควบคุมทั้งความสะอาด ควบคุมทั้งน้ำตาล แล้วก็ควบคุมเรื่องของแอลกอฮอล์ซึ่งชาวมุสลิมทานได้เพราะว่าแบรนด์นี้ขอฮาลาลได้สำเร็จนะคะ ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษเพิ่งออกใหม่ของ My Kombucha ก็คือจะมีเคอร์คูมินหรือว่าสารจากขมิ้นชันเนี้ยผสมลงไปด้วย ซึ่งเคอร์คูมินเรารู้ว่ามันช่วยต่อต้านการอักเสบและมันยังช่วยลดประสิทธิภาพความรุนแรงของอนุมูลอิสระด้วยนะคะ คือมันเพิ่มองค์ประกอบของ superoxide dismutase ตัวนี้มันจะทำให้อนุมูลอิสระที่มันร้ายแรงเนี้ยเบาบางลงเพิ่มมากขึ้น ทีนี้เคอร์คูมินช็อตอันนี้ผสมกับพริกไทยดำด้วยนะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่สารเคอร์คูมินเนี่ยมันมาผสมกับพริกไทยดำเนี้ยมันจะเพิ่มการดูดซึมไอ้เจ้าเคอร์คูมินมากกว่าเดิม 20 เท่าอะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งคอมพูชาตอนนี้เป็นที่นิยมมากในเมืองนอกนะคะ เป็นเครื่องดื่มสุขภาพอันนึงเลยแหละ แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราอยากจะดื่มคอมพูชาเนี้ยเราควรจะดื่มเวลาไหนดีใช่ไหมคะ และมันเหมาะกับใคร อันดับแรกเลยนะคะ คือคนที่ต้องการให้ระบบการย่อยเนี่ยทำงานดีขึ้น เพราะว่าในกระเพาะอาหารเพื่อนๆน่ะ ถ้าต้องการจะย่อยโปรตีนให้มีประสิทธิภาพนะ มันจะต้องมีความเป็นกรดมากพอ ทีเนี้ยคอมพูชาเนี่ยมันก็มีความเป็นกรดเนาะ เพราะว่ามันมีกรด acetic acid ใครที่ต้องการให้การย่อยทำงานดีขึ้นนะคะ ก็ดื่มเพื่อช่วยในการย่อย แต่ว่าต้องระวังเรื่อง volume หรือว่าปริมาณของน้ำด้วยนะคะ เราจะไม่ดื่มน้ำเยอะเกินไปเพื่อเจือจางน้ำย่อยนะ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องระมัดระวังในการดื่มคอมพูชานะคะ ก็คือคนที่แบบมีธาตุไฟกำเริบอะแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าปิตตะกำเริบ ยกตัวอย่างเช่นแบบคนที่เป็นมะเร็งอย่างเงี้ย คือความร้อนในกายมันสูงมากอะค่ะ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นสะเก็ดเงินเนาะ ความร้อนขึ้นมาตามผิวหนัง หรือใครที่แบบว่าผิวหนังเริ่มปะทุอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยคือร่างกายของเราอะสะสมความร้อนมากเกินไปแล้ว เราก็ต้องระวังเพราะว่าคอมบูชาเนี่ยเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่สุขภาพดีอะบอกเลยว่าไม่มีปัญหาเลย อีกกลุ่มคนหนึ่งที่ต้องระวังก็คือผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วก็คนที่มีแนวโน้มว่าเป็นโรคไต โรคปอด แล้วก็โรคตับ แล้วก็คนที่ติดเชื้อ HIV หรือว่าเป็นเอดส์อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นโรคร้ายแรงอ่ะคือมันเหมือนกับความร้อนในกายมันเยอะอะค่ะ ก็จะต้องระมัดระวังตรงนี้กันด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้แรงบันดาลใจในการกลับไปดูแลลำไส้ของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันส่งผลกระทบกับสมองภูมิต้านทานแล้วก็ระบบเผาผลาญของเราแน่นอน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก My Kombucha แล้วก็ Curcumin Shot ด้วยนะคะ ใครที่รักสุขภาพหรือว่าอยากหาซื้อมาทานเนี่ย My Kombucha ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำของประเทศนะคะ เช่น Villa Market Gourmet Market Foodland Central Food Hall Lemon Farm Dear Tammy Rimping ที่เชียงใหม่ หรือจะซื้อที่โอปองแปงก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนใครที่อยากสั่งซื้อสินค้าผ่านทางไลน์หรือว่า Facebook ของ My Kombucha สามารถแจ้งโค้ด BYL50 เพื่อรับส่วนลดทันที 50 บาทได้เลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ